สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม ดับเบิลยู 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 ดอท starthan ดอท คอม นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอน trick ง่ายๆสำหรับ zippo นะครับสำหรับท่านที่ เพิ่งซื้อมาใช้ใหม่ๆนะครับ ยังไม่เคยเล่น trick มาก่อนก็ ก็เอาไว้โชว์ได้นะครับผม ก็ trick นี้คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้กัน <coughs> ไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็จะสอนวิธีง่ายๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าคิดว่าทุกคนคงทำเน้นกันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ trick แรกนะครับที่เป็น basic เลยก็คือ trick top pop นะครับผม ก็จะทำการเปิดฝานะครับ โดยการทำการดีด ใช้สองนิ้วนะครับ ดีดตัวฝา zippo ออกมานะครับผม นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็วิธี การฝึกง่ายๆนะครับผม จับ zippo นะครับ ให้ด้านฝาเปิดให้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ สองนิ้วนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ จับตรงปลายนะครับผม นิ้วโป้งจับตรงฐานนะครับ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีการ <coughs> ในการฝึกนะครับผม ก็ ใช้ การออกแรงนะครับผม ก่อนอื่นเราควรจะเข้าใจหลักฟิสิกส์ง่ายๆก่อนนะครับของ zippo นะครับว่าการทำ trick นี้ มันทำกลไกยังไงทำให้ตัวฝามันเปิดนะครับ ก็คือ มันเป็นการสะบัดนะครับ เหมือนเราสะบัด zippo ออกนะครับ เหมือนกันแต่ว่าเราใช้แรงกดนะครับ แรงกดทำให้ ตัว zippo เนี่ยมันถูกมันถูกดีดอย่างรวดเร็วพอดีดอย่างรวดเร็วแล้วตัวประกับฝามันก็จะเปิดออกนะครับผม ก็ อันนี้นะครับวิธีการ นะครับฝึกนะครับ ก็คือ ใช้สองนิ้วนะครับลูดลงนะครับ จะอยู่ในท่านี้นะครับทำบ่อยๆนะครับ เราทำจนกว่าเราจะชินนะครับผม สองนิ้วลูดลงนะครับ อันนี้นะครับสองนิ้วลูดลงนะครับ จนมันจับได้อย่างนี้นะครับผมมือตอนแรกอยู่อย่างนี้นะครับนิ้วโป้งจับตรงฐานสองนิ้วชี้นิ้วกลางจับด้านบนนะครับ แล้วก็รูดลงมานะครับ รูดลงมาอย่างนี้ ช้าๆนะครับ ทำจนชินนะครับ ทำเรื่อยๆนะครับ การกดแล้วพอเราทำจนชินแล้วเนี่ยคิดว่าสามารถจับอยู่ได้แล้วเนี่ย การกดนะครับ ใช้ แรงกด ตรงบริเวณปลายนิ้วทั้งชี้กับกลางนะครับ ตรงนิ้วโป้งไม่จำเป็นต้องใช้แรงนะครับ แค่ประคองไว้ให้อยู่ก็พอ นะครับ พอเราเริ่มใส่แรงกดไปเรื่อยนะครับ จากตอนนี้ไม่มีการ ออกนะครับ พอเราใส่แรงกดไปเรื่อยเนี่ยทำให้แรงดีดมันจะมากพอที่ทำให้ตัวฝามันเด้งออก นะครับผมเพิ่มแรงไปเรื่อยนะครับ นะครับ อ่าพอเรา เริ่มเพิ่มแรงจนชินแล้วนะครับ ก็เรามาดีดกับจริงๆกันนะครับกดแรงๆนะครับ นะครับผม ตัวฝาก็จะเปิดออกนะครับ คือถ้าเราเปิดแรงกด กดตรงปลายนิ้วชี้เนี่ยแรงมากพอเนี่ยทำให้ตัว ฐานมันสะบัดนะครับ พอสะบัดแรงมากพอแล้วเนี่ยตัวฝาก็จะเปิดออกเอง นะครับผม วิธีการก็คือ อาจจะเหมือนการดีดนิ้วนะครับผม เหมือนการดีดนิ้วนะสองนิ้วนะครับ ใช้นิ้วโป้ง เป็นฐานนะครับผมแล้วก็กด นะครับลองฝึกกันดูนะครับผม นะครับ พอทำได้เราก็จะทำได้อย่างนี้แหละนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับผม ลองหัดไปก่อนนะครับผม ก็ฝึกโดยอย่างนี้นะครับทำจนชินนะครับเรื่อยๆ ทำนี้จนชินนะครับ แล้วค่อยเพิ่มแรงเรื่อยๆพอเราเพิ่มแรงเราสังเกตได้ว่าตัวฝามันจะเริ่ม เริ่มเริ่มมีเสียงดังนะครับ นะครับผม พอเรากดจนแรงจนเร็วได้ที่แล้วกดจนเต็มที่ปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ ครับ ก็สำหรับ zippo trick ง่ายๆนะครับ เป็นขั้นเบสิกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าทุกท่านคงสามารถทำกันได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ โอเคครับผมก็ขอนำมาฝากกันเท่านี้ เดี๋ยวไว้มี trick ดีๆ จะมาสอนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ครับก็ขอฝากโฆษณาอีกทีนึงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท starthan ดอท คอม นะครับผม จำหน่าย zippo แท้ สั่งตรงจากอเมริกานะครับ รับของถึงบ้านได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ